สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการนะครับเปิดบัญชีเพิ่มสำหรับบัญชีที่ใช้รับ rebate เงินคืนจากทางโบรกเกอร์อธิบายสั้นก่อน rebate เงินคืนคืออะไรครับ ปกติแล้วเวลาที่นักลงทุนเทรดกับโบรกเกอร์จะโบรกเกอร์ไหนก็ตามแต่นะครับมันก็จะได้ ที พี เอส แอล กำไรขาดทุนแค่นี้ถูกไหมครับ แต่นักลงทุนรู้หรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขอ rebate เงินคืนได้ด้วยจากทางโบรกเกอร์นะครับซึ่งบางโบรกเกอร์ก็จะให้ rebate เงินคืนกับนักลงทุนเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร แต่บางโบรกเกอร์ก็จะไม่ได้ให้ครับ ดังนั้นการที่นักลงทุนจะได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยนักลงทุนก็ต้องไปขอเปิดบัญชีกับทาง ไอ บี ต่างๆนะครับ ซึ่งคนทำ ไอ บี ก็มีกันเยอะแยะมากมายครับนักลงทุนจะไปเปิดบัญชีกับใครก็ได้ ตามความสะดวกของนักลงทุนนะ แต่ความต่างของ ไอ บี แต่ละคนก็จะมีระดับเลเวลของแต่ละโบรกที่แตกต่างกันออกไป อย่างของผมเองผมได้ ไอ บี ระดับที่สูงที่สุดมานะครับในโบรกเกอร์นั้นๆ ที่นักลงทุนกำลังดูคลิปอยู่คือ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ดังนั้นเวลาที่ผมได้ ไอ บี เป็นระดับสูงสุดมาเนี่ยมันจะสามารถที่จะแบ่งค่า rebate คืนให้กับนักลงทุนได้ค่อนข้างมาก คือสรุปง่ายๆเลยว่าใครก็ตามที่เปิดบัญชีภายใต้ลิงก์ตรงนี้นะครับที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ นักลงทุนจะได้รับ rebate เงินคืนนะครับสามเหรียญในบัญชีประเภท ultra low และก็ หก เหรียญในบัญชีประเภท standard แล้วใช้ไมโครได้ไหมครับไมโครก็ได้ครับ แต่ก็จะต้องเทรดจนครบตามจำนวนที่คล้ายๆกับตัว Standard ครับ เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ครับจะใช้อะไรก็ได้ครับตามสะดวกแล้วแต่นักลงทุนเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้มีเหมือนกับว่าอะไรเชิญชวนนักลงทุนนะครับ และนี่ต้องบอกก่อนนะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมอธิบายเฉพาะบัญชีการเปิดบัญชีเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ให้นักลงทุนนะครับต้องมาเปิดบัญชีกับทาง เอ็กซ์ เอ็ม เพราะผมไม่อยากจะเข้าข่ายการชักชวนให้มาลงทุนอะไรกับโบรกเกอร์ ดังนั้นคนที่จะใช้บริการตรงนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีบัญชีกับ เอ็กซ์ เอ็ม อยู่แล้ว ใครสนใจจะใช้บริการกับ เอ็กซ์ เอ็ม อะไรยังไง นักลงทุนต้องไปหาเปิดกันเอาเองนะ เพราะผมถือคติอย่างหนึ่งผมจะไม่ชักชวนคนใหม่เข้ามาลงทุนในตลาด แต่จะคุยกับคนที่เขาใช้บริการกับโบรกนั้นๆอยู่แล้วไป อย่าเสียเวลาครับไปดูกันเลย นี่เลยมา Copy link ครับ ไปกันอย่างไวครับ ใช้เวลาไม่นาน Copy link เท่านั้นนะครับ ห้ามกดผ่านแชทไลน์นะ ไม่งั้นตัวเลขจะไม่ขึ้นในระบบของผมแล้วมันจะไม่ได้ ไปที่เบราว์เซอร์ของนักลงทุนเลยครับ ตัวนี้ครับผมไป หลังจากนั้นนะครับทุกท่านเราเอาลิงก์เมื่อสักครู่นี้มาใส่ครับนี่ กดเข้าไปนะครับ กด go พอกด go เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้กดอะไรครับ ผมสะดวกทำผ่านเว็บไซต์ ขออนุญาตกดปุ่มสีแดงนะ กดปุ๊บ เอ้าคุณนี่มันเปิดบัญชีใหม่ ก็ไม่ต้องสนใจเรามีบัญชีแล้วเลื่อนลงมาครับ เห็นสีเขียวๆไหม Log in here กดไปเลยนะครับ เมื่อกดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Log in เลยนักลงทุนครับนี่ ล็อกอินเข้าไปตามเว็บไซต์ปกติของเราครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วอันนี้เป็นบัญชีคุณพ่อผมนะเป็นการยกตัวอย่างบัญชีผมบัญชีมันเต็มแล้วมันเลยเปิดไม่ได้ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย เห็นคำนี้ไหมครับ Open Additional Account นะครับนักลงทุนครับ หรือว่าเปิดบัญชีจริงถ้าเป็นภาษาไทย กดหนึ่งครั้งเลือกคำว่า Real Account ไปครับ หลังจากนั้นยังไงต่อดีคะก็เลือกเลยครับ จะใช้ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ อะไรก็ตามสะดวกผมเองถนัด เอ็ม ที ไฟว์ นะก็ขอเลือก เอ็ม ที ไฟว์ Standard ไหมคุณ Standard นี่ได้ rebate เท่าไหร่นะ หก เหรียญเลยครับ ได้เยอะมาก แต่แน่นอนมีข้อดีมีข้อเสียข้อเสียคือ spread แพง แต่ข้อดีคือ Standard กับ Micro นี่มันรับโบนัสได้นะพี่ๆ แต่มีค่า swap นะ บางคนบอกโอ้ยไม่ไหวอะค่ะพี่ไม่ชอบค่ะมีค่า swap ก็ต้องมาเลือกเป็น Ultra Low ครับ Ultra Low เนี่ยไม่มีค่า swap spread ถูกถูกแต่รับโบนัสไม่ได้ แล้วก็ได้ค่า rebate น้อยด้วย ก็ต้องเลือกกันเอาทุกท่าน มันมีดีอย่างเสียอย่าง ดังนั้นผมขอเลือกเป็น Ultra Low แล้วกัน ได้ค่า rebate น้อยหน่อย แต่ผมต้องการ spread ถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอา Ultra Low แล้วก็เลื่อนลงมาเลยครับ leverage หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ได้ครับ อันนี้ผมไม่บังคับอะไรนะ มันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การเทรดของนักลงทุนครับ เพราะว่าผมจะไม่มีส่วนร่วมเข้าไปแทรกแซงการลงทุนของนักลงทุนนะ คือเรามาทำผลประโยชน์ร่วมกันก็คือนักลงทุนได้ค่า rebate ผมได้ค่า rebate ก็แบ่งกันไปเลยครับ คนละครึ่งคนละครึ่งแค่นั้นจบ หน่วยเงินเลือก เอ๊ะคุณแล้วตรงโบนัสนี่ต้องรับไหมคะ ถ้านักลงทุนเลือกบัญชีแบบ Ultra Low นะครับเนี่ยตัวนี้นักลงทุนจะคลิกรับโบนัสหรือไม่รับก็ได้ไม่มีผล เพราะยังไงบัญชีนี้มันรับโบนัสไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่มีผลคือบัญชี Standard กับ Micro ถ้านักลงทุนไม่อยากจะรับโบนัสก็ต้องคลิกคำว่า no I don't want to receive a bonus ฉันไม่อยากจะรับโบนัส แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เขาเลือกใช้บัญชี Standard กับ Micro จริงแปลว่าเขาต้องการจะรับโบนัส เพราะฉะนั้นกดคลิก yes กดติ๊กถูกปุ๊บกด continue ปั๊บจบ อ้าว ยังไม่จบ <laughs> ต้องตั้ง password ด้วย แต่ผมขอจบขั้นตอนไว้แค่เท่านี้นะ พอนักลงทุนตั้ง password เสร็จปุ๊บ กดนะครับนักลงทุนครับ complete ก็จบแล้วเป็นไงครับ ง่ายไหมไม่ถึง ห้า นาที